ระหว่างแฟนกับเพื่อนสนิท ใครหักหลังเราแล้วเรารู้สึกเจ็บที่สุดครับ ระหว่างแฟนกับเพื่อนสนิทใครหักหลังเราแล้วเรารู้สึกเจ็บที่สุดครับ
เคยเคยโดนเพื่อนหักหลังก็จี๊ดนะคะ
กูโดนทั้งสองแบบอะค่ะ แต่ว่าจริงๆกับเพื่อนอะน่าเจ็บสุดเพราะว่าหัวนี้ทำใจแต่ต้น
เพื่อนสนิท
เพื่อนสนิทครับ
เพื่อนสนิทค่ะ เพื่อนสนิทค่ะ
เพื่อนสนิทครับ
แฟนอยู่แล้วครับผม
เพื่อนค่ะ
เขาควรจะเป็นเพื่อนละค่ะ
ก่อนเราจะมีแฟนเราก็มีเพื่อนมาก่อน
เพราะว่ามันไว้ใจกันแล้วมันมาแทงข้างหลังดังเอื้อกไม่ได้ไม่ได้
เพื่อนค่ะ
เพื่อนแน่นอนครับเพราะชีวิตนี้ไม่เคยมีแฟน
แฟนมันไม่รู้ใจเท่าเพื่อนอ่ะ
แฟนอ่ะเราสามารถหาใหม่ได้แต่เพื่อนเพื่อนที่สนิทแล้วมาหักหลังเราน่ะมันเจ็บกว่าแฟนดิ
แต่เพื่อนก็หาใหม่ได้หรือเปล่าพี่
หาแบบที่จริงใจแบบนี้ไม่ได้
ยาก
ใช่ครับนี่
รู้ใจแต่ว่าแบบถ้าแบบมันหักหลังก็หาใหม่อะไรประมาณนี้
แฟนเราไว้ใจเนาะหักหลังเรื่องอะไรดีกว่าถ้าเกี่ยวกับกิ๊กกิ๊กก็เจ็บอยู่แล้วแหละ
แฟนครับเพราะว่าเพื่อนเพื่อนเราอยู่ด้วยกันตลอดอยู่แล้วหักหลังกันก็ไม่เป็นไรให้อภัยกันได้แต่แฟนเราหาใหม่ได้เรื่อยๆ
เราคบกันมาตั้งแต่มัธยมอะไรเงี้ยถ้าเขาหักหลังเราเราคงจะเจ็บใจน่าดูครับยิ่งถ้าหักหลังเรื่องผู้หญิงเนี่ยมันยอมไม่ได้ครับมันต้องโดนครับโดนครับ
อันนี้อันนี้
เนี่ยครับเพื่อนสนิท
แฟนกับเพื่อนสนิทครับจูงมือกันมาเลย
มีทุบอะค่ะ
อย่าใจเย็น
อ้าวยังเหรอ
บอกว่าเราสองคนชอบกันสิ่งแรกที่พี่จะทำคืออะไรครับพี่
ก็
ตีมันครับตีครับอย่างเดียว
ตีใครพี่
ตีตัวเองครับตายดีกว่า
ไอ้เหี้ย
ทุบไม่ทั้งคู่
เดินชนมันเลยอ่ะ เดินหนีแล้วก็ไม่อยากมองไม่อยากเห็นอะไรอย่างเงี้ย
แต่ในใจล่ะ
ด่าแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่กล้า
สะบัดบ๊อบ
สะบัดบ๊อบยังไงหน่อยพี่
ก็ถ้าคนมันเหี้ยก็คือให้มันปล่อยมันไปเหอะพี่ไม่ซีเพราะว่าพี่สวย
เออตั้งแต่ตอนไหนจะถามว่าตั้งแต่ตอนไหน
อ่า
ใช่
กลับบ้านนอน
กลับบ้านนอนนอนหลับเหรอพี่
กลับบ้านนอนเหรอ
นอนหลับ
ร้องไห้คงต้องฟังเพลงแล้วก็ร้องไห้
ต้องฟังเพลงด้วยต้องบิวตัวเอง
เพื่อนเพื่อนหักหลังอะไรอย่างเงี้ย
จิกหัวเลยค่ะไม่ยอมค่ะเป็นผู้หญิงต้องเรียกร้องสิทธิ์ค่ะทำแบบนี้ไม่ได้ค่ะ
จิกหัวเสร็จปุ๊บทำอะไรต่อพี่
กระทืบสิคะน้อง
เขาไปแล้วเขามีความสุขจริงๆก็ยินดีด้วยแต่เชื่อว่าเขาไม่มีความสุขหรอกค่ะคนทำเร็วยังไงก็ไม่มีความสุข
คือก็คงต้องปล่อยให้เขาเดินจูงมือกันไปไม่อยากทำลายบรรยากาศประมาณนั้น
ปีนี้กินเจค่ะ
แม่สื่อเอาเองยังไม่เท่ากับเพื่อนซีเรากินผัวเราเลยค่ะ
โอ้ยอันนี้เป็นคำถามโอ้ย
กินไปบ้าง
กินไป
แล้วถ้ากลับกันล่ะครับถ้าแฟนเพื่อนมาให้ท่าพี่พี่จะมีวิธีแก้ไขปัญหานี้ยังไง
เอออันนี้น่าสนอันนี้น่าสน
อ้อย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 ไม่เอาครับไม่เอาก็แฟนเพื่อนครับ
อ๋อแล้วทำไมสองคนนี้เขาถึงเอา
ก็ไม่รู้มันมันเอาไม่ลง
เขาเอากันหมดนะมึง
ให้ให้ตาย
กูไม่เอา
ให้ตาย
ก็ไม่คุย
ไม่คุยกับ
ไม่คุยกับแฟนของเพื่อนนะครับ
ก็ไม่คุยเหมือนกันนะคะมันมีคนอย่างนี้ด้วยเหรอวะ
คนดีไม่ยุ่งดีกว่าเพื่อนเราเราไม่อยากหักหลังเพื่อนเราเองมันมันดูแบดทั้งสองฝ่าย
ไม่เอาอ่ะครับพี่เรียบร้อย
ไม่เอา
คือไม่เอาต่อหน้าเพื่อน
ก็จะปล่อยให้เขาอ่อยไปอ่ะก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะทำได้มากแค่ไหน
ก็จะบอกเพื่อนแหละค่ะก็แฟนมึงอ่ะมายุ่งกับกูอ่ะกูไม่เอาอะไรเงี้ยเฮ้ยแฟนมึงมาจีบกูนะเว้ย
เข้าข้างตัวเองเกินไปหรือเปล่าแฟนเรารักเราคนเดียว
โง่อีกแหละ
ก็อย่าทำเถอะเลือกเพื่อนดีกว่าเพราะว่าแฟนอ่ะมันหาตอนไหนก็ได้แต่เพื่อนที่จะอยู่กับเราหรือจริงใจกับเราได้มันหายาก
อย่าเลยบาปว่ะ
นรกมีจริงนะจริง
ความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนกับเพื่อนมันยืนยาวกว่าอยู่แล้ว
ใช่
แฟนของเราอ่ะต่อให้เลิกไปมันก็คนอื่นถ้าวันหนึ่งทนความคันคุณไม่ไหวจริงๆเดินมาบอกเถอะเดี๋ยวให้เอง
ผิดกับเพื่อนนี้มันมันจำครับจำจนจนวันตายเลย Hey you
Hey you Hey you
Hey you
Hey you
ถ้าแฟนของเพื่อนมาให้ท่าหรือมาอ่อยพี่
น้องเช็คขนาดก่อนครับ